ชื่อเด็กชายอะไรคะ
เด็กชายวชิระพลเกตหอม
วาดรูปอะไรคะ
วาดรูปปลาโลมา
วาดรูปปลาโลมา ปลาโลมามันอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ทะเล
อยู่ที่ทะเล ปลาโลมามันมีชื่อไหมคะ
ชื่อว่าเด็กน้อย
ชื่อว่าเด็กน้อย ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องทราย
น้องทรายวาดรูปอะไรคะ
วาดคนปลูกต้นไม้
คนปลูกต้นไม้ ปลูกต้นอะไรคะ
ปลูกดอกไม้
ปลูกดอกไม้ หนูปลูกดอกไม้ที่ไหนคะ
ปลูกดอกไม้ที่สวนหลังบ้าน
ไว้ที่สวนหลังบ้านชื่อน้องอะไรคะ
น้องพอใจชื่อเล่นชื่อน้อง
วาดรูปอะไรเอ่ย
วาดรูปเด็กนักเรียน
เด็กนักเรียนทำอะไรคะ
เด็กนักเรียนจะตัดต้นดอกทานตะวัน
อ๋อ นักเรียนกำลังตัดต้นดอกทานตะวัน
ลืมเขียน
อ๋อ ลืมเขียน อ่ะ เขียนต่อได้เลยค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องสมหมาย
น้องสมหมายกำลังทำอะไรคะ ทำปลาอะไรนะ ปลาบินได้ ปลาบินได้มันต้องมีอะไรมันถึงจะบินได้คะ
เคยดูหนอนนี่นั่นเหรอที่มันเป็น
วาดรูปอะไรคะ
วาดคนกำหาง คนกำหาง
คน
ค่ะ
ทำอะไรนะ
คนกำลังขี่รถไปจับโจร
โอ้คนกำลังขี่รถไปจับโจรอันนี้น้องอะไร
น้อง
น้อง
เหรอ
ตัวเองน่ะชื่ออะไร เออ ชื่อนัททำอะไรอยู่คะ
กำลังเล่นของเล่น
กำลังเล่นของเล่น ใช่ไหมโอ้เล่นของเล่นอะไรเอ่ย
ของเล่นตัวต่อ
ของเล่นตัวต่อ หนูต่อเป็นรูปอะไรคะ
ต่อเป็นรูปรถ
ต่อเป็นรูปรถ
เด็กชายกิติศักดิ์หนูวาดต้นหญ้ากับดอกไม้ก็เมฆแล้วก็แดด